สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันสดชื่นเลยค่ะ แดดออก อากาศดีค่ะ เพื่อนๆก็มีความสุข อันสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแต่ความโชคดีนะจ๊ะนะผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะ มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยตุ๊กตาที่เลยกะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือน โถกาแฟถ้วยกาแฟรินกาแฟเนาะค่ะเนาะว่ากันไป โอ้ยเบิ่งกาแฟกะอะ บ้าติโถรินไปรินมาเพราะว่า กระเด็นถือกัน เสือซ้ำ <laughs> อื้อหือเป็นจุดด่างหมดซะค่ะ มีหมดเนาะค่ะเนาะแต่ก็ได้เนาะ <laughs> บ้าติโถ อืม ได้ลงอัน ได้ลงเครื่องซักอีกว่างั้นเถอะอ่ะก็บ่ว่ากัน ใส่ให้มันหมดมือก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ดินกาแฟก็อันกระดิ่น เป็นเอามากเลยค่ะนี่ กระเด็นมันถึกเสื้อซะถึกอัน <laughs> สไตล์เอ้ยตุ๊กตาด้วยค่ะเนื้อมาค่ะเบิ่งอากาศนะคะอากาศดีค่ะอากาศแดดออก มื้อเช้านี้หันเนอหมอกเต็มนึงเด้อค่ะ คุมมืดไปหมดเลยทางเฮือนเอ้ยนี่หลังเฮือนนี่ มืดตึ๊บหมอก อันนี้สหามาเปิดนี่ค่ะวันนี้เพิ่น อันท้องฟ้าก็เป็นสีอันม่นๆน่ะนะคะ แต่ว่าอันกรมอุตุเพิ่นก็บอกว่ามันสิมีแดด วันนี้แดดออกเพิ่น เป็นอากาศสดชื่นนะคะจ้าไปเลยค่ะ <laughs> ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะอุณหภูมิเมืองหนาวก็ข้างนอกหั้นสามองศาเซลเซียสเด้อค่ะอย่าว่าอากาศสูงเด้อ <laughs> สามองศาเซลเซียสเย็นจ้อยเลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลยข้างนอกกัน คำน่ะไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะคันซั้นเป็นปวดบวมมากินกาแฟกับเอื้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ อันข้างในบ้านก็ เปิดเครื่องเครื่องทำความร้อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ จิบกาแฟอุ่นๆไปนำกันค่ะเบิ่งบรรยากาศไปอัน เมื่อกี้นี่ว่าน่ะอันเอาเสื้อหนาวมาหรือว่าน่ะไปนั่งกินข้างนอก อันกาแฟนะคะเอื้อยก็ได้เบิ่งแม่ความคิด <laughs> ก็เลยนึกไปนึกมาโอ๊ยบ่ดอกเอานั่งอยู่นำเหนือเหือนจักหน่อยก่อนว่ะจ้อยเพราะว่าไปมันเย็นเจี๊ยบมื้อแลงมาไปเป็นไข้อีกเนาะค่ะเนาะ ตามน้องเอสไปเด้อค่ะเอื้อยก็ได้มา กินกาแฟนำกันค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะ นั่งนำแดดก็มันอุ่นมีแฮงมีแฮงเด้อค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้นั่งหรอกค่ะเอ้ยเพิ่นน่ะมีงานเอ็ดอยู่เอ้ยก็เพิ่นเอ็ดหันเอ็ดนี่เอ้ยอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะงานบ้านเอ้ยก็เพียบเลยค่ะ ต้มกาแฟก็เลยมานั่งกันจิบกาแฟนำกันซะก่อน ลมก็มีลมมัน มีลมพัดเลยค่ะเมื่อวานว่าเป็นอากาศอันนิ่งๆแต่ว่า ก็มีลมอยู่แต่ว่าบ่มื้อนี้เอ้ยว่าสิมีลมลมสิเข้ามาเยอะอยู่ ลมพัด แต่ว่าถ้าแดดออกก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วก็ไปย่างข้างนอกก็สดชื่นขนาดเลยค่ะออกกำลังกาย เอ้ยก็เย็นน่ะไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันเพราะว่าเอ้ยต้องไปเดินเนาะค่ะเนาะ เทอราปีของเอ้ยเอ็ดคุมื้อต้องไปเดินออกกำลังกาย โอ้ยกาแฟก็กินมื้อเหลือก็เที่ยเหลือก็แซ่บ มีแฮงค่ะหอมๆ หอมปากชื่นใจเนาะค่ะเนาะอุ่นๆ หาเรื่องมาโม้ภาษาญ้อคือฟังมันบ่ค่ะ <laughs> พูดแล้วเข้ามาก็บอกเอ้ยตุ๊กตาเจ้าเว้าเด้อนี่ว่า <laughs> เอ้ยเว้าเล่นเด้อค่ะเด้อเอ้ยเว้าเล่นๆ <laughs> พูดเล่นๆก็ได้นะแม่นบ่ค่ะมันมีเพลงอยู่ด้วยค่ะของพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เนาะค่ะเนาะ เพลงอยู่ก็เลยเนาะค่ะเพลงเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮามันบ่ค่อยได้อัน มันบ่ค่อยได้เปิดซีดีเนาะค่ะเนาะถ้านินก็เข้า YouTube แล้วก็ไป ฟังเพลงมันไปเลยว่างั้นนะปะมันมีเพลงอยู่ด้วยค่ะเมื่อก่อนเอ้ยก็ร้องดีอยู่พูดเล่นๆพูดเล่นๆก็ได้นะแบบนี้แหละค่ะเพิ่นเอ้ยก็จำบ่ได้ละบ่ได้ร้องเหิงแล้ว <laughs> มันเป็นเพลงเต้นเนาะค่ะเนาะพี่ของพี่เบิร์ดธงชัยแต่ก่อนก็ดังขนาดนี้เพิ่นก็ยังดังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นนั้นไอดอลของคนทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะ ไอดอลแล้วก็บ่บ่มีวันนั้นสลายม็อบว่างั้นเถอะปะคนชอบก็ชอบอยู่อย่างนั้นแม่นบ่ค่ะ เด็กรุ่นใหม่ก็เปิดเข้าไปทักทายก็เจอก็ บางคนก็เอามาดัดแปลงเนาะค่ะเนาะทำเป็นเพลงเต้นเพลงแดนซ์เพลงนั้น ม่วนๆก็บางคนก็ดังฮือฮาไปก็มีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวิวัฒนาการอันวิวัฒนาการมัน มันไปตามยุคตามสมัยเลยว่า คนรุ่นเอ้ยเนี่ยก็ไปฟังแล้วก็เป็นเพลงอัน สมัยเก่าเนาะค่ะเนาะถ้าพูดเรื่องเพลงแล้วก็คิดฮอดคิดฮอดผู้เฒ่าค่ะเพิ่นเสียไปนานแล้วแม่เอ้ยตุ๊กตานี่ ก็ หลายปีแล้วเนาะค่ะสิบกว่าปีแล้ว ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะบ้านเฮามันสิมีอัน เอออยู่ทางแถวอีสานเนาะค่ะเนาะภาคอีสานนครพนม มันสิมีอันอันนี้ค่ะอันนี้ก็เว้าม่วนๆนะคะเด้อฟังอัน ตังกินกาแฟคำสั้นมันบ่มีเรื่องคุยแล้วมันก็ มันก็เซ็งเนาะค่ะเนาะอันนี้คิดแวบเข้ามานำหัวสมองก็เลยใส่ สมัยยังเป็นวัยอ้อๆเนาะค่ะเนาะวัยรุ่น มันสิมีวิทยุน้อยแม่นบ่ค่ะคนนั้นสมัยก่อนวิทยุน้อยเสื้อถ่านน่ะค่ะถ่านก้อนใหญ่ๆนะ เสื้อถ่านห้าก้อนสามก้อนเนาะค่ะเนาะหลังอันหลังอันก็ได้ วิทยุธานินแม่นบ่ค่ะ วิทยุวิทยุธานินแล้วก็วิทยุตัวอีกสันที่ว่าอัน แต่ธานินอยู่เหือนเอ้ยนี่สมัยหันก็ยังทันสมัยค่ะใช้ไฟฟ้าค่ะมันเป็นวิทยุธานินรุ่นเก่าเก่ากึกเลยล่ะค่ะ แต่ว่ายังฟังได้อยู่เด้อค่ะเอ้ยก็ยังเก็บไว้อยู่นำอยู่เฮือนแม่เอ้ย ฟังแต่ว่าเสียงเพิ่นสิเป็นอัน เสียงลำโพงแตกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอายุ มันยาวนานว่างั้นเถอะปะ แล้วก็อีกอย่างก็เฮาก็บ่ค่อยได้ ใช้แล้วก็ ก็จักฝุ่นจักแมงกะสาบจักเถอะเนาะค่ะเนาะไปกัดเนาะค่ะเนาะก็ทำความสะอาดก็เสื้อถุงไว้เด้อค่ะแล้วถ้าเอ้ยเมื่อเอ้ยก็ไปเปิดฟังก็มีเป็นบางคืนที่ว่า เสียงฟังชัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าฟังไปฟังมาเพิ่น มันก็มีเสียงแทรกเนาะค่ะเนาะแล้วเพราะว่าลำโพงมันแตกมันก็เป็นซ่าๆก็บ่ฟังซะแต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วค่ะคิดฮอดผู้เฒ่า <laughs> แม่เอ้ยนี่ก็ร้องเพลงเก่งเด้อค่ะแม่เอ้ยตุ๊กตานี่ตอนเช้าๆนี่ประมาณอัน มันสิมีของทางอัน ค่ายค่ายกฤษศรีวราเนาะค่ะมันเป็นค่ายทหาร อยู่อำอยู่อันสกลนคร เพิ่นสิมีอันเนี่ยค่ะ รายการตอนเช้า เพิ่นสิเปิดเพลง แล้วก็ตอนเปิดเพลงมันก็เปิดตั้งแต่ เช้าแล้วก็ห้าโมง ห้าโมงสี่โมงครึ่งห้าโมงนี่เปิดแล้วเด้อค่ะตอนเช้านี่ แล้วผู้เฒ่าอันเพิ่นสิชอบมาฟัง ฟังแล้วมันสิเป็นเพลงรุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ เพลง ของทุนทองใจของอันตะเหลืออัน สมัยย้อนยุคอะค่ะ ตอนเช้าๆอันเฮาเอ้ยมันเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ แม่เอ้ยก็เพิ่นก็เปิดเปิดฟังแล้วเพิ่นก็เอ๊ะท่านเอ๊ะนี่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นขยันเนาะค่ะเนาะ อัน เอ๊ะท่านเอ๊ะนี่เพิ่นสิค่ะก็ก่อนพระเพิ่นนำมาบิณฑบาตว่างั้นเถอะปะเข้าตะเลยก็นึ่งเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสมัยก่อน ก็ตื่นเช้านำเพราะว่าได้นิสัยค่ะได้นิสัยอันตื่นนำแม่ ถูเหียนเนาะค่ะเนาะคนสมัยก่อนเด็กน้อยสาววัยรุ่นก็ ถูเหียนกวดเหียนทำความสะอาดเหียน เสื้อบาตรแม่นบ่คะอันพระเพิ่นสิมาตอนนั้นหกโมงเช้า ผ่านหน้าบ้านพอดี แม่เอ๋ยสิซื้อบาตรประจำค่ะ ก็ซื้อบาตรข้าวแด่มีกล้วยแด่เนาะค่ะเนาะมีอัน เงินแด่ว่างั้นเถอะว่าตามแต่ศรัทธาที่เฮาอันมือแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะ ซื้อบาตรแล้วเพิ่นก็ไปวัดค่ะไปวัดนี่เพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นย่างอัน สบายเพิ่นก็ไปดีระระยะหลังนี่เพิ่นย่างบ่ค่อยคักเพิ่นก็เลยเซาแม่เอ๋ยเพิ่นก็เลยบ่ได้ไป ก็เฮอลูกไปส่งเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ไปส่งก่อนไปโรงเรียนก็ กราบกับเพิ่นก็อัน ไปฟังพระเพิ่นอัน อันแต่ค่ะอันหยาดน้ำบ่ค่ะก็หยาดตามแล้วก็มาเนาะเด็กน้อยเพราะว่าเอ้ยยังเป็นสาวอ้อๆเนาะสมัยนั้นก็ไปดีอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าอันว่าเรื่องอันเพลงเนาะค่ะเนาะวิทยุสมัยก่อน ตอนเช้าๆนี่สิเปิดนะคะเปิด ก็บ่ได้เปิดดังหรอกค่ะเพราะว่าบางคนมันก็นอนอยู่ก็เปิดอยู่นำเฮือนก็ฟัง ก็เห็นเพิ่น แม่เอ๋ยเนี่ยก็ร้องเพลงเก่งนะคะร้องเพลงแต่ว่าบ่แม่นจบนะคะร้องอัน ของอัน เพลงเพิ่นเนาะค่ะเนาะทูลทูลทองใจนี่อัน เพิ่นสิร้องชอบร้องดีแล้ววิทยุเพิ่นก็เปิดดีค่ะ ก็ได้ได้หลายเพลงนะคะแล้วก็มีเพลงอัน เพลงของอัน เอ้ยก็พันจำบ่ได้แล้วค่ะ ว่าผิดไปเพิ่นจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นหมู่มาคอมเพลนว่าเอ้ยตุ๊กตาเจ้าเว้าผิดว่า ของแม่หญิงนี่ก็มีหลายคนนะคะ แล้วก็เพลงอันที่เป็นภาษาท้องถิ่นของเราก็มีเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็ฟังนะเพิ่น ก็ม่วนดีก็เป็นผ่อนคลายเออว่าหั่นเป็น เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นสาวโอ๊ะ ก่อนไปโรงเรียนนี่ตอนเช้ามานี่ ฟังเพลงนำผู้เฒ่า เออว่ามันก็เป็นอันเทคนิคแม่นบ่คะ ต่อจากเพลงจบเพิ่นสิเปิดแล้วก็มีวิทยุของอัน นสสามเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองสกลเอ้ยก็บ่รู้ว่าเพิ่นยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้เพราะเอ้ยก็บ่ได้ บ่ได้ค่อยอันฟังแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็เพราะว่าเอ้ยมาอยู่ทางพีแล้วสินะ อันแล้วก็ของอันใครกิจสิเวลาของของคุณประประสิทธิ์ฉิมพลีเอออันนี้เพิ่นสิอ่านข่าวค่ะขาดบ่ได้เด้อค่ะแม่เอ๋ยฟังจนจบ สมัยนั้นก่อนไปโรงเรียนเนี่ยก็ได้ฟังข่าวนำนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่นอ่านข่าวนำแล้วก็เปิดเพลงนำจัดรายการยาวนานเนี่ยค่ะจนเอ้ยมาอัน มาตามแฟนอยู่เพิ่นก็ยังจัดอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็คงสิบ่ เอ้ยว่าคงสิบ่อยู่แล้วมั้งเพราะว่าเพิ่นอายุเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าว่าอยู่ก็ ก็น่ะเป็นร้อยกว่าแล้วเอ้ยว่าเพราะว่าก็คงจะเป็นประมาณนั้น เพิ่นก็จัดรายการมีการเว้าเนาะค่ะอ่านข่าว ก็เฮาเป็นสาววัยรุ่นก็ฟังเลยค่ะฟังแล้วเธอเป็นเด็กน้อยเนาะอันนี้ก็ประโยชน์ประโยชน์อย่างนึงเนาะค่ะเนาะของการฟังข่าว แล้วก็ อันมันเป็นวัฒนธรรมบ้านเฮามันเป็นเมืองพุทธเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ทำให้จิตใจของคนนี่มัน เอ้ยว่ามันนิ่งเอ้ยตุ๊กตาว่ามันสังเกตอีกที อันเมืองพุทธตอนเช้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ว่าว่าว่าสภาพของเอยเด้อค่ะเด้อสภาพของเอยสมัยเอยเป็นแม่เอยยังมีอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ พอดีมาเว้าเรื่องเพลงก็เลยเลยไปซื้ออันผู้เฒ่าเพิ่นชอบฟังเพลงร้องเพลงเด้อค่ะ ตอนเช้าๆนี่ก็ร้องเพลงเอ้ย คิด เอ้ยตุ๊กตานึ่งนั่งนั่งนั่งแล้วบางทีคิดได้ยินเสียงเพิ่นอยู่นำหูเนี่ยค่ะ เสียงเพิ่นก็ร้องม่วนเลยค่ะเพราะว่าสำเนียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออเอ้ยมาเอ้ยเอ้ยตุ๊กตามานั่งคิดอันนี้มันเป็นอันการผ่อนคลายแม่นบ่คะง่ายๆแต่ว่าเราต้องใส่ใจตัวเองฟังคุมื้อคุมื้อเด้อค่ะตื่นเช้ามาเพลงเนาะค่ะเนาะทำงานบ้านไปนำแม่นบ่คะทำงานบ้านฮอดเวลาเราไปโรงเรียนเราก็เสื้อผ้ารีดเป็นกีบจะคากเด้อค่ะคันบ่เป็นกีบบ่ไปไปบ่เป็น <laughs> สมัยอะสมัยอะก็เตาถ่านเนาะค่ะเนาะเสื้อถ่านคันบ่เป็นกีบเสื้อบ่คมไปบ่เป็นค่ะ <laughs> รองเท้านี่ก็คัดมันวาววับค่ะพ่อเอ้ยนี่ก็คือกันรองเท้าบาจาสมัยนั้นเนาะค่ะเนาะคัดมันนี่จนอันก้มไปนี่เบิ่งกระจกได้ค่ะ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีที่พันที่พันเอาเฮือเฮามาแม่นว่าแม่นบ่เอ้ยเอ้ยสิคิดแบบเอ้ยตุ๊กตาเป็นสิ่งที่ดีที่พ่อแม่พันเฮอสิ่งที่ทางบวกเนาะค่ะเนาะทำเมื่อเฮามาเป็นถึงจุดณปัจจุบันนี้ณจุดนี้เอ้ยก็ยังเป็นอยู่ค่ะรองท้องรองเท้าของแฟนเอ้ยนี่เอ้ยก็คัดทั้งหมดอันนี้เว้าตรงๆเพราะเฮาอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะคัดเธอค่ะคัดหันคัดนี้มันมาตั้งแต่อันเฮาเป็นวัยรุ่นเลยว่าเฮาเป็นวัยรุ่นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าติดโตมาเอ้ยว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะบางคนมันก็ว่าเอ้ยเจ้าอันเตอเสียพันน่ะบ่คัดเพิ่นเห็นน้ำน้ำตาแล้วมันบ่ได้ค่ะเอ้ยก็ได้บ่แม่นว่าเอ้ยเป็นคนแข็งบ่เด้อค่ะง่ายๆ easy สบายๆแต่ว่าบางอย่างอันมันมาแต่อันพ่อแม่เพิ่นอันป้อนข้อมูลให้เฮาเนาะค่ะเนาะอันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังเอ้ยก็มาขำอยู่เด้ออันซื้อคำรองเท้าใหม่อันเตอซินี่คำว่าซื้อของแฟนมานี่ก็ต้องเอามาคัดมาซื้ออันที่ว่าอยู่นี่มันต้องกันอันถ้าเป็นรองเท้าอันพวกหนังพวกแต่มันต้องมีการยาอันคัดเนาะค่ะเนาะคัดเบอร์เพราะว่ามันอากาศอยู่นี่มันเป็นอันอากาศแฉะเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ทำมันสิเป็นด่างๆเลยค่ะแล้วมันเสื้อบ่อยากเสื้อเด้อค่ะเอ้ยนั่นถ้ารองเท้าเป็นด่างๆแล้วเอ้ยสิบ่เอ้ยสิบ่ซื้อเอ้ยสิของแฟนเอ้ยคือกันเอ้ยสิว่าเออมันคือเป็นแบบนี้สิก็ทั้งๆก็เลยเป็นติดนิสัยซื้อมาแล้วก็ต้องมาฉีดฉีดให้มันอันบ่เฮออันความชื้นน้ำอันเตมันเข้าสิค่ะแล้วถ้าเวลาเราไปย่างข้างนอกเข้ามาเราก็เพราะว่ามันชื้นเนาะข้างนอกข้างนอกก็มีการมาล้างทำความสะอาดมันมันก็เลยเป็นนิสัยเอ้ยว่ามันก็เลยเป็นนิสัยติดมาแต่น้อยค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะสำหรับเอ้ยตุ๊กตานี่บ่เศร้าค่ะเอ้ยว่าไปอยู่ก็เหลือการเฮาติดมาแต่น้อยมันเลยเป็นอันมันซึมซาบเข้าไปเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเอ้ยชอบเอ้ยมักต้องขอบคุณพ่อแม่เอ้ยหลายๆ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังค่ะวันนี้วันนี้มาเว้าเรื่องเพลงเนาะพันก็ร้องเพลงตอนเช้าเด้อค่ะแม่เอ้ยนี่ ร้องเพลงแล้วก็ เอาเป็นสาวซั่นไว้ก็หัวค่ะลางเทื่อหัวเอ้ยหันขำพันก็หัวนำเนาะค่ะลางเทื่อก็พากันร้องสองคนก็มีค่ะเป็นบางคำนะคะเฮามันเป็นคำอัน คำพันปะเอาก็ไปจะซื่อๆค่ะมันก็ม่วนลางเทื่อก็คิดฮอดผู้เฒ่าค่ะ ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพันเฮอสิ่งที่ดีที่ดีมันเป็นพื้นฐานเบสิกความรักเยอะๆเนาะค่ะเนาะล้นหลามว่างั้นเถอะไป ความรักล้นหลามเฮาก็เลยได้มาบ่ว่าไหนไปอยู่ที่เหลือนำโลกนี้เนาะค่ะเนาะโลกนี้มันกว้างแม่นบ่คะ มันก็อยู่ได้ง่ายเพราะว่าเอ้ยว่ามันเป็นเบสิกของอยู่นำใจมันเข้านำหัวสมองเฮานะคะ ลางเทื่อก็เอ้ยก็อื้ออะฮะตามสไตล์เอ้ยค่ะร้องก็แต่ว่าบางทีก็บางมื้อก็คำว่าแวบเข้ามาก็คิดฮอดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิ เพิ่นป้อนข้อมูลแล้วก็ ทำให้เฮามาเป็นคนที่ว่ายืนอยู่นำสังคมได้จนถึงปัจจุบันเลยว่า แล้วก็แบบสบายค่ะเพราะว่าเฮาเชื่อมั่นในตัวเองเลยว่าเพิ่นเพิ่นสอนดีเด้อค่ะ สำหรับพ่อแม่เอ่ยนี่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ บ่อยู่กันหมดแล้วค่ะไปไปอัน เมืองสวรรค์กันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะไปเมืองอัน ไปแล้วไม่กลับแม่นบ่ค่ะเมืองแต่เลยเพิ่นเอิ้นอันแต่ว่าเป็นเมืองสวรรค์ก็บ่มีเพิ่มา บ่มีเพิ่มาบอกเฮาเนาะค่ะเนาะไปแล้วไปรับกลับไม่เป็นเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะมีแต่แค่นี้มีแต่แค่ความคิดถึงกันก็ เป็นความทรงจำที่ดีๆค่ะเอ้ยว่าหั่นได้บางทีก็มานั่งคิด พอดีมาเป็นคลิปกินกาแฟนี่ก็พันลางเทื่อก็พัน มีความรู้สึกว่าเออพันก็คือสิ่งที่ดีๆอัน ต่อชีวิตลูกเนาะค่ะเนาะ ยืนมายืนด้วยลำขาตัวเองว่างั้นน่ะป่ะแต่ว่าเหียนเอ้ยสิอันพ่อกับแม่เอ้ยสิกินน้ำชาเด้อค่ะเด้อน้ำชานี่ต้มเป็นหม้อเลยค่ะ หม้อนี่ต้มหมดมื้อ <laughs> ชาโถยะโถชาสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็เอาผ้าห่อเนาะค่ะเนาะแล้วพันก็ริน <laughs> หมดแล้วก็ไปเสิร์ฟน้ำใหม่แล้วก็ต้มใหม่ค่ะชาอันเก่าค่ะกินหมดมื้อค่ะ <laughs> คือเราก็ขำเนาะค่ะเนาะบ่ได้มีแต่เลยเด้อค่ะก็เป็นหอมๆมันก็เลยเป็นติดนิสัยเอ้ยว่า มันติดนิสัยมาอยู่นี่เอ้ยเอ้ยพันเป็นคนชอบอันกาแฟเอ้ยว่ากินกาแฟมันหอมเอ้ยมัก เอ้ยก็กินมาตั้งแต่อันเป็นสาวส่ำน้อยนะคะ กาแฟดำแต่ก่อนกินเซอร์อันคอฟฟี่เมท ใส่น้ำตาล กินไปกินมา กินบ่ได้ค่ะ อันกินบ่ได้นี่บ่แม่นว่าเป็นบางครั้งค่ะเพราะว่าบางเทื่อไปหาหมู่นี่เพิ่น เพิ่นส่งแล้วเพิ่นเอาซื้อสิคือเพิ่นซื้อ อันซื้อนมเพ้อสิค่ะเอ้ยก็กินค่ะก็มาเอามาเฮาจังกินบ่เฮาบ่บ่ต้องเททิ้งเอ้ยว่าเพิ่นบางเทื่อเพิ่นลืมสิค่ะแต่ว่าน้ำตาลเอ้ยบ่เอ้ยบ่ซื้อเลยเอ้ยบ่ใส่เลย ก็ มันก็เป็นอันก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะอันอันเหลือที่เฮาทำเป็นประจำมันก็เป็นนิสัยแม่นบ่คะอ่ะก็บ่ว่ากันคลิปนี้ก็คิดดีทำดีเนาะค่ะเนาะทำนำสิ่งที่ตัวเองชอบเด้อจ้ะเด้อค่ะจักเว้าเตอให้ฟังเด้อค่ะกาแฟก็นำหมดถ้วยแล้วเอาดื้อกินน้ำมันหมดถ้วยก็นั่งไปนั่งมามาฮอดอันแวบเข้ามาเพิ่นคิดฮอดผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องเพลงอันต่อไปฮอดอัน <laughs> อ่ะบ่เป็นเตือนเนาะค่ะเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีที่คิดฮอดเพิ่นว่างั้นเถอะอืมกาแฟหมดแล้วค่ะหมดคลิปนี้ยากยาวอยู่เนาะค่ะเนาะเกือบยี่สิบนาทีละสิบเก้านาทีกว่าๆอ่ะก็ฟังม่วนๆค่ะเพราะลืมเวลาก็นั่งแห้งน้ำเอยอยู่น้ำสวนละอยู่อ่ะอยู่น้ำสวนละอยู่น้ำเนอเหือนค่ะยังบ่ได้ออกนอกบ้านข้างนอกสามองศาเซลเซียสเป็นอากาศเย็นค่ะถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเนาะค่ะเนาะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มาแห้งนั่งกินนั้นจิบกาแฟน้ำเอ้ยเนาะค่ะเนาะฟังเอ้ยใช้ความหลังสมัยเป็นสาวซ้ำน้อย <laughs> เอาค่ะเฮ้อทุกบ้านมีความสุขขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพบกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ